ผ่านแล้วเก่งมากเลย เห็นไหม โอ้ ของสีเมฆเหรอหลวงก็จะโทรแล้วเนี่ยมันก็ทันสมัยก็ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เลยเลยคนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยเผาละเดี๋ยวนี้นะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สาธุด้วยกันค่ะ อืมฝนตกนี่ดีมากอะเนาะทีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ สีเมฆกำลังพูดถึง พี เอ็ม สองค่ะไม่ได้ ก็เลยออกมาไลฟ์สด เมื่อก่อนนี้ถ้าสีเมฆไลฟ์สดตั้งแต่เริ่มทำก็คงผ่านละ สีเมฆเพิ่งมาทำเดือนนี้ละเห็นคนที่พี่ปูไข่มากเขาพูดว่าพี่ปูไข่เนี่ยเขาเป็นคนถนัดการไลฟ์สด แต่เขาก็แนะนำว่าควรทำงานยาวมาก โอ้กะยาวจริงๆเนาะ ตั้งกี่ชั่วโมงนะ หกโมงยันหกโมงเลย โอ้ เกิดมาเขาก็ ทำธุรกิจเยอะ ทำอะไรเยอะ โอกาสเที่ยวเขาก็ไม่ค่อยมีนะ แต่บางคนก็ทำแต่งาน โอกาสเที่ยวก็ไม่ค่อยมี ในเมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องสู้ต่อ ไม่ถอยค่ะ สู้ต่อไป ทำไปเรื่อยๆ เนาะ ทำแล้วก็สบายมองหาพระอาทิตย์ก็ไม่เห็นนะ มองหาก็แทบไม่เห็นเลย เพราะว่าฝุ่นละอองบัง แต่ถ้ามันไม่บังเยอะนะ พระอาทิตย์ก็ประมาณสามไร่ครึ่งที่ทำนานะคะ เอ่อ คุณนอนล้านนาค่ะ จะมี มี มีอะไรนะ เขาเรียกสตงนี่นะ สตวง สตวงก็เหมือน ถ้าทำงานอยู่นะ ป้าสีเมฆบอกว่าถ้าจะไปก็ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณมากนะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ แล้วก็ส่งน้า ไอ้ส่งน้ำพระด้วยวันนั้นนะ เสร็จแล้วก็มี รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่หลังจากที่เราต้องเอาเวลาให้ ให้ได้ ให้ผ่าน อยากให้ผ่าน รู้สึกว่าถ้าไปแล้วจะสุขภาพร่างกายไม่ไหว ก็เลยไม่ไปค่ะ ก็เลยอยู่แต่บ้าน ก็บริจาคทำบุญกับเขาไปซะเนาะ เหมือนจะเป็นหวัดแต่มันก็ไม่ใช่ เพราะอากาศค่ะ แต่บางวันก็เสียงดีนะ แต่พยายามดื่มน้ำให้เยอะอยู่แล้วค่ะ ทั้งวันทั้งคืนเลย อย่างนี้ก็ได้ค่าโอเยอะนะสิคะ ได้เยอะนะ อย่างนี้ แล้วก็เลยตัวเราไม่ได้ไปร่วม เพราะว่าเรารู้ตัวเราดี <laughs> อากาศร้อนๆอย่างนี้เราไปอย่างนั้นเราก็กลัวเหมือนกันนะคะ ใช่ คนเราเนาะ บาง บาง บางครั้ง ใช่ บางคนเนี่ย อ๋อ จ้าง มีรปภด้วย โอ้ เป็นรปภสบายเลยค่ะ เพราะว่าบ้านของสีเมฆตามหาหกหมื่นนาทีค่ะ อยากได้นาทีเยอะๆนะคะ อยากได้นาทีค่ะ เพราะว่านาทีก็เลยไม่ไปค่ะ เลยอยู่ที่บ้าน เออ สบายดี อืม เข้ามาช่วยดูแลให้สีเมฆหน่อยนึง โอ้ รู้สึกร้อนเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อน นี่ปิดเทอมหรือยังคะคุณครู โอ้ ของคุณหน่อยก็ผ่านแล้วสบายจริงๆ เห็นคนที่ผ่านแล้วขอค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สาธุด้วยกันค่ะ อืม ฝนตกนี่ดีมากอะนะ เหมือนจะเป็นหวัดแต่มันก็ไม่ใช่ เพราะอากาศค่ะ แต่บางวันก็เสียงดีนะ แต่พยายามดื่มน้ำให้เยอะอยู่แล้วค่ะ คนชมไม่รู้จะพูดกับใครเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ <laughs> แต่ถ้ามีคนชมมีคนอยู่เป็นเพื่อนเนาะ เรื่องทำอะไรแบบไหนเนี่ยไม่มีเลย การไลฟ์สดก็ไม่ได้มีกลุ่มมีก้อนมีอะไรสัก อยู่ในหมู่บ้านน่ะยกให้ลูกสาวอยู่ เลยเกษียณทั้งสองคนก็เลย ก็เลยมาทำบ้านอยู่ที่ทุ่งนานะคะ เป็นใช้ได้ค่ะ ทุกคนความสุขไม่เหมือนกันนะคะ บางคนสุขที่ได้ทำงาน บางคนสุขที่ได้เที่ยวไม่ได้ แต่ก็ยังดีกลางคืนยังไม่ได้เปิดแอร์นะ แต่ว่าถ้าถ้าร้อนอีกนิดนึง กลางคืนก็จะอยู่ไม่ได้ ต้องเปิดแอร์นอน กลางวันบางทำงานยาวมาก โอ้กะยาวจริงๆเนาะ ตั้งกี่ชั่วโมงนะ หกโมงยันหกโมงเลย โอ้ทำอะไร อยู่ที่บ้านนู้นก็ไม่มีอะไรทำ มันก็จะเงาๆนะ ตอนนี้มาเล่นคลิปตัวนี้ก็เลยทำให้เออสบายหน่อยหนึ่ง สตรีม <laughs> เวลาหายจ้ะ เลยมาไลฟ์สดเก็บเวลาค่ะ อ่า ขอบคุณมากนะ ที่แวะเข้ามาก็สบายหน่อยหนึ่ง ป้าสีเมฆก็เก็บนาทีได้ อ้าว แวะไปอีกแล้วล่ะจ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่เสียงรถ ไม่ใช่เสียงรถ เป็นเสียงพัดลม เห็นไฟสีแดงตามภูเขาอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนเราดังเตาถ่านอ่ะ แต่มันจะยาวเป็นแนวแดง ตามหาเวลา หกหมื่น นาทีค่ะ หกหมื่น นาทีที่ป้าเล่นคลิปเลียวจะทำ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างบ้านเนาะ อ่า อีกโอ้ตอนนี้ทำงานอยู่หรือว่าหยุดคะวันนี้ คุณพ่อห้างตอนนี้หยุดหรือว่าทำงานอยู่ วันนั้นเขาก็จะไปเขาบอกว่าสงกรานต์ปีนี้คนวันนั้นวันนี้มีเคราะห์มีอะไรอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาก็จะไปทำพิธีกัน ยังไงบ้างคะอากาศที่นู่น ที่เชียงรายแย่เลย ร้อนตอนนี้ออกไปไหนก็ลำบาก ฝุ่นก็เยอะ เกิดมาเขาก็ทำธุรกิจเยอะ ทำอะไรเยอะ โอกาสเที่ยวเขาก็ไม่ค่อยมีนะ แต่บางคนก็ทำแต่งาน โอกาสเที่ยวก็ไม่ค่อยมีจริงจังการไลฟ์สดสองทุ่มทุกวัน วันหนึ่งคือหนึ่งชั่วโมงนะ บางทีไม่ถึงค่ะ ถ้ามีคนชมก็ได้ ถ้าไม่มีคน คุณพ่อห้างอยู่เป็นเพื่อนสีเมฆขอบคุณมากนะคะ ตอนที่เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยรุนแรงที่ไม่ได้ห้ามเผากันน่ะ คุณหน่อยอุบลขวาวิน อ้าว คุณพ่อห้างยังไม่ไปทีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ สีเมฆกำลังพูดถึง พี เอ็ม สอง ก็ ก็น่าจะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวถ้ายัง ลังรออีกสักเดือนหนึ่ง ถ้ามันยังไม่ ยังไม่ได้ ห้าโมงแล้วเขาก็จะใช้เงินเยอะมาก อืม ตอนนั้นสีเมฆก็เหมือนกัน ตอนนี้ลูกเขาจบหมดละ เขามีครอบครัวไปละ เขามีงาน บางปีก็ไม่มีฝนเลย โน่น หลังสงกรานต์โน่นถึงตกนะ บาง บางปีก็ก่อนสงกรานต์นิดนึง นี่แหละค่ะ คุณหน่อยอุบลขวาวิน อ้าว คุณพ่อห้างยังไม่ไป ป้าสีเมฆก็เลยอ่ะเลยมาไลฟ์ลองดูค่ะ เก็บเวลาก็ได้อยู่ เวลาก็ขึ้นจริงๆ ถ้าเราไลฟ์สดนะ ได้ คือได้งานรายงานตัวตนของดีมากค่ะ บ้านพ่อห้างเขาไม่มีแบบนั้นเนาะ โอ้ บ้านสีเมฆเขานี้ยุ่งเลย เดี๋ยวเขาจับได้นะ เดี๋ยวป้ามีโทษนะ <laughs> เออ คุณหน่อยคงผ่านแล้วนะ คงสบายใช่ไหมล่ะ <laughs> สีเมฆยังไม่ผ่านไหนเลย หกหมื่นนาทีอะ เออ ถ้ามีภารกิจนอกบ้านเราก็ไปค่ะ วันนี้ไม่ได้มีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไป เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มี มีอยู่ แป๊บเดียวเองเนาะ เด็กๆ อืม เด็กๆก็มาแป๊บนึง ไปละ ทำพิธีทางศาสนาเสร็จ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไปวัดในวัดทั้งพระสงฆ์และทั้งผู้เฒ่าผู้จะมีพระสงฆ์ก่อนนะ เนาะ แต่ว่าเชียงรายนี่ยาวจริงๆ ฉะนั้นคนเชียงรายถ้าถ้ากลับสงกรานต์นะ เพราะห้างถ้ามีคนรู้จักเราด้วยมั้งเนาะ คลิปก็ส่งอยู่นะ ก็ได้อยู่ โอ้ นั่นแหละค่ะสีเมฆไม่ได้ลมแรงมากเลยอะ่ะ กิ่งไม้หักต้นไม้หักโอสารพัดอย่างเลย ก็เป็นบางปีนะ แต่ปีนี้ก็มีข่าวอยู่ว่า ระวังตอนที่เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยรุนแรงที่ไม่ได้ห้ามเผากันน่ะ เห็ดโมงเอาแล้วร้อนแล้วเริ่มละเนี่ย เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ยิ่งบ่ายสี่โมงนี่ก็ยิ่งร้อนเลยนะ ก็เออถ้ามีภารกิจนอกบ้านเราก็ไปค่ะ วันนี้ไม่ได้มีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไป เพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่ทำอะไร อยู่ที่บ้านนู้นก็ไม่มีอะไรทำ มันก็จะเหงาเงานะ ตอนนี้ มาเล่นคลิปตัวนี้ก็เลยทำให้เออสบายหน่อยหนึ่งเนาะทำงานก็ขอให้เพลิน